คุณป้าครับผมขอสอบถามนะ ไฟสว่างมื้อนี้มันติดบ่เดี๋ยวนี้
บ่ติดจ้ะ
บ่ติดแตะโดนไป
จ้าบ่ติดโดนแล้วค่ะ
อ๋อครับ
บ่ติดจะดูว่ามันติดโดนขนาดไหน
ครับ
2 ปีแล้วมั้งคะ
ฮะ
เอ เนี่ย
ครับ
หลอดเนี่ยนะ สองหลอดนี่นะบ่ติดหนูแจ้งไปจะโดนแล้ว
อ่า มื้ออื่นติดอยู่บ่
แต่มึงอื้อติดตาปลายอยู่แต่ตอนนี้มาติดเลย
เด้ บ่ติดเลยแม่นบ่โอ้ครับครับ
จ้ะแค่สองหลอดสองหลอดนี่นะ
ยังว่าผมมันได้รับรายงานว่ามันดับซั่นเนาะ ผมเลยสิเฮ็ด
สองหลอดนี่ว่าติดโดนค่ะ
ไปหาหน่วยงานที่เขาเจ้ารับผิดชอบนะผม
จ้า
เอาสิเดี๋ยวผมจะให้ เบอร์โทรผมไว้หามันดับโทรบอกผมเดี๋ยวผมครับ เดี๋ยวผมประสานงานให้
หนูแจ้งไป